พี่น้อง โลนึงพุ้นแหละครับนี่ โอ้ ขาไม้เก็บบ่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ พี่น้อง เรียบร้อยครับผม เอา ครับ กับในถุงนี้ครับ เดี๋ยวเมือฮอดสิได้เทให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม สวัสดีครับ ไทบ้านอิสานครับผม สวัสดีอ้ายน้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบการตกเบ็ดครับผม หลังจากที่ไปยามจั่นมาครับ แล้วก็ทำธุระเสร็จก็ประมาณ 11 โมงครับผม ก็มาตกเบ็ดครับผม มากับแม่บ้านครับ แม่บ้านมันก็ไปหาหน่อไม้ครับผม หาแม่บ้านมานำครับ เพิ่นจะไปหาหน่อไม้ครับผม เดี๋ยวผมก็สิได้ลงเบ็ดเลยครับ แดดฮ้อนครับมื้อนี้ เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวครึ้มอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันครับผม ก็จะเป็นเหยื่อไส้เดือนล่ะครับพี่น้อง ครับผม ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันครับ ลุ้นกันครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย มันบ่อนใส่เบ็ดนะครับ แต่บ่ยอมกินเบ็ดเลยครับ น่าจะกินแล้วทีนี้ โอ้โหครับ บาดนี้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับ พี่น้อง ได้มาแล้วครับ ตัวงามๆ ครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ มันจะนั่งคักไหล หมดงามหลายขนาด มื้อนี้ปลาห้าวขนาดครับพี่น้อง เบิ่งครับนี่ ก็ได้แต้มแล้วครับ นะครับ บ่อนใกล้ๆ เบ็ดเนี่ยครับพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันครับ ต่อแล้วครับ ไปแล้วครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับพี่น้อง โอ้โห ครับ ได้มาอีกแล้วครับพี่น้อง ตัวงามๆ ครับผม ขออนุญาตเก็บปลากันครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง อ๋อ แต้มสองมาแล้วครับ ลุ้นๆ ครับผม โอ้ย ปลาบ่อนคักครับพี่น้อง ดูครับ บ่อนใส่เบ็ดเลยครับ แต่บ่กินครับพี่น้อง ถ้าลุ้นกันครับ ตรงนี้ก็บ่อนดีขนาดครับพี่น้องนี่ ตรงข้างๆ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมสิลองย้ายไปตกเบิ่งครับ ครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง โลนึงพุ้นแหละครับนี่ โอ้โหครับ แต้มสามครับผมพี่น้อง น้องครับ อย่างใหญ่เลยครับ แม่บ้านเพิ่นมาหาหน่อไม้ครับผม โอ้โหครับ เดี๋ยวลุยกันต่อครับพี่น้อง มีแต่ตัวงามครับผม อุ้ย บอดดีคักครับพี่น้องผม ครับผม ผมก็รอลุ้นแต่ถ้าเพิ่นมาคาบเบ็ดนี่แหละครับผม อาจจะหนวกหูนิดนึงเด้อครับ มันเป็นเสียงเพิ่นดูดน้ำใส่นาครับผม ใส่สวนปาล์มครับผม โอ้ ปลากระสงครับผม โอ้ครับ โอ้ครับ กระสงใหญ่ครับผม พี่น้อง โอ้ครับ ตัวยกใหญ่เลยครับ ครับผม งามๆ ครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ยอดครับผม อีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ครับ ของแท้ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ของแท้ครับ แต้มที่ห้าครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับพี่น้อง มีมืดฝนก้อนใหญ่อยู่ครับ มาบังครับพี่น้อง พอได้ย้ายกล้องออกมาครับ มันร้อนเกินครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ มาตอดเลยนะครับพี่น้อง ตอดอยู่ครับ โอ้ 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 พี่น้อง เรียบร้อยครับผม โอ้โห ครับ จักแต้มที่ 6 หรอครับ งามเลยครับพี่น้อง ครับ ตัวยังใหญ่เลยครับ อุ้ย พี่น้อง ชะโดครับ เมื่อกี้นี่ ครับ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่ชะโดอะครับ ขึ้นไล่ปลาน้อยครับผม ลุ้นกันต่อครับ ไอ้ข้าครับ ตอดแล้วครับพี่น้อง โอ้ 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 หลุดแล้วครับพี่น้อง อือหือ หลุดไปแล้วครับพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เลยครับ โอ้ย เสียดายพี่น้อง เอาไหมครับ โอ้ ตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับพี่น้อง ตอดแล้วครับ ลงไปก็ตอดเลยครับผม ลากแล้วครับ เอ้า อู้ ปลากระไถครับผม นี่ มาแล้วครับ ปลากระไถครับผม กระไถตัวงามๆ ครับพี่น้อง ครับ โอ้ บรรยากาศก็เป็นใจขนาดครับพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ ลุ้นต่อครับผม อีกแล้วครับ โอ้ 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 ขาไม้เกี่ยวบ่ได้พี่น้องเอ้ย ครับผม ติดไม้ครับ เมื่อกี้นี่เกือบบ่ได้ครับผม โอ้ สูบยังเข้าคางอยู่ครับ กันต่อเลยครับผม โอ้ ได้การ ได้การพี่น้อง เอาละพี่น้อง ลงไปก็เซ่อเลยครับ เรียบร้อยครับผม โอ้โห ลงไปใส่เลยครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ลงไปก็ใส่เลยครับเมื่อกี้นี่ ได้แต้มขึ้นมาเลยครับผม ถ้าเหยื่อมันดิ้นนะ มันกินเร็วจริงๆ ครับพี่น้อง ก็ได้เวลากลับแล้วครับผม แดดฮ้อนไหมครับพี่น้อง มาชั่วโมงนึงเต็มๆ แล้วครับผม เดี๋ยวเอาผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม เก็บเบ็ดก่อนครับ น้อง ผลงานมื้อนี้ครับผม ครับ กับในถุงนี้ครับ เดี๋ยวเมือฮอดสิได้เทให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม ขอบคุณครับ แม่บ้านครับผม เมื่อยหาหน่อไม้ครับผม นอนหัวอยู่ครับ แล้วเบิ่งผลงานมัน ให้หลานน้อยเท ให้หลานน้อยเท เอา เทลง เทลง โอ้โห โอ้โห ครับ เยอะแยะเลย มีแต่ตัวสวยๆ เนาะ ตัวงามๆ เลยครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมหน่อยเด้อครับผม ตัวงามๆ เนาะครับ